เอาสวัสดีครับทุกท่าน ข้าวแรกครับ
สวัสดีค่ะ กินข้าวกันค่ะ
ได้อะไรกินวันนี้
กับข้าววันนี้ก็ จะเป็น อันนี้จะเป็นแกงหน่อไม้ แล้วก็แกงหยวกกล้วย
หยวกกล้วยใส่อะไร
หยวกกล้วยใส่หมู ใส่หมู
กินข้าวกันนะครับ ผมยังไม่ค่อยหิว ผมเป็นแอดมินให้คุณปุ้ยแล้วกัน ถ่ายคลิปให้ จะเป็นคนเสิร์ฟให้เธอ
เปล่านะ
การ
วันนี้เป็นทั้งแอดมิน เป็นทั้งคนเสิร์ฟน้ำ
เป็นเด็กเสิร์ฟด้วยวันนี้ คุณผู้หญิง
ไม่ใช่จะว่านะ มีอะไรปะเนี่ย
เอาไหม จะกินไหม พอบริการว่ามีอะไร พอไม่บริการก็มีอะไร ตกลงมีอะไร จะให้มีอะไร
ตกลงมีอะไร
หนาวบ่หิว เลิกงานมาข้อยกินมาม่าไปแล้วสองซองกิน
ว้าว กินอาหารญี่ปุ่นด้วย
เออ บ่ได้กินข้าวเนาะ หิวเนาะ มันก็เลยแน่นอยู่เนาะ
ไม่น่า
หนาว เย็นอยู่เนาะ
ไม่น่า อากาศหนาวแฮง
เธอหัวใจ
มันเป็นใยกล้วยเหรอ อืม <laughs> อ้วน
ทำไม
อ้วนเดี๋ยวของเขาเปื้อน มันจะติดขนหนา
ก็หาว่าไม่นั่งข้างอีก เนาะกิน เอาให้อร่อย
<laughs> มันสันอ่ะเลยอ่ะ
เอาให้มันได้บรรยากาศเฉยๆหรอกมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเราเพียงแต่ให้ดูให้รู้ว่าอุ้ยหนาวนะหนาวนะอะไรแบบนี้นะ อร่อยไปละทีนี้
เขายังสามชั้นเลย อร่อยอ่ะ อร่อย
แกงหน่อไม้สดเวลายามนี้อร่อยเนาะ
อืม
มีแกงไก่ แกงหมูใส่หยวกกล้วยอร่อยนะ ทางอีสานนี่
แกงหมูแกงใส่กระดูกหมู
มีนะครับไม่รู้ทางอื่นเขาแกงหรือเปล่า
เหมือนกัน
ที่เอาหยวกกล้วยไปแกงใส่มีไหมบ้านเจ้ามีปะ
เหมือนกัน ก็อย่างเวลามีงาน
มีหมูมีไก่นะ
อย่างเวลามีงานแต่งงานที่บ้านแต่ก่อนเขาจะทำแบบนี้แหละ แกงหยวกกล้วย แกงฟักแกงอะไรเงี้ย ไอเราเป็นเด็กในตอนนั้น มาไปตักกินเล่น
ตักกิน
อืม
กล้วยหรือว่ากินไก่
กินหมดเลย
ตัวกินไก่เจ้าเป็นตัวกินไก่ปะ
แต่ถ้า <laughs> แต่ส่วนมากบางทีก็กินเนื้อเนื้อ อืม มันยังมีอะไรอยู่
ตัดบัวยังเหลือใย ถ้าจัดใจไม่เหลือใครยิ่ง5 บาท 10 บาท
<laughs> ยังเล่นอยู่
อากาศพอสัก มืดๆหน่อยเงียบเลยเนาะบ้านเราเนาะ
เงียบยิ่งอากาศหนาวแบบนี้เงียบเลย
ใครก็ไม่อยู่เขาไม่ออกจากบ้านอยู่แล้วตอนเนี้ยเวลาเนี่ยถึงจะไม่ถึงดึกถึงจะแม่อะไรก็ คนก็หนีแล้วหนีเข้าผ้าห่มแล้วก็มุดเข้าผ้าห่มแล้ว
ใช่ ใช่ อากาศหนาว ตั้งแต่อากาศหนาวมาเนี่ยวันนี้เงียบเลย เงียบมาก ลูกค้าเงียบ
เขาไม่พูดกันเหรอ
เขาไม่พูดกันเขาเงียบ
เขามาซื้ออย่างเดียว
ค่ะ
อยากได้กัน
อืมลูกค้ามารอบ midnight แล้ว
โอ้แน่มันเบิดเลยจ้ะเนี่ย อ่า
อืม อืม
ขายของกิน
โน่นเกือบเหรอ จนในซันต้าเนี่ย ซันต้าเหรอ
ใช่ ซานตาคลอส
อ่า
<laughs>
ซานตาคลอส ซื้ออะไรดีจ้ะ
มากินข้าวลูกมา นี่จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มากินผักกัน
เขาเป็นมูแม่เนี่ย เงาของ
อืมยังเหลือนอกอีก
กี่บาท
นี่จ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
กินข้าวเด้อจ้า
โอ้ดูเล็บดูเล็บดูเล็บ
เห็นด้วยเหรอ
ทำร้านอะไร
ร้านหมุนเซง
ร้านปุ้ยบิวตี้ซาลอน
วิ แป๊บนึงพ่อทักมา
เล็บ เล็บทำ ร้านปุ้ยบิวตี้สยองซาลอน
ของแม่ก็มีมาแล้วนะแต่ว่า เป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นแบบติดสำเร็จแล้ว
อืม
พอดีเลย สลับกันกินเลยแม่พอดีแม่อิ่ม ลูกต่อ อ๋อ
กินเลยสิ
ต้องมากินเหรอ
<laughs>
ไม่หิวบ่
จบ
หนาว แม่มีเป็นเพื่อนแล้วพ่ออยู่ข้างหลังแล้วกันไม่มีที่นั่งละ
<laughs> มันร้อนหนาวพอ
เขาห้อนปะ
อืม ไม่พอเอาโจ๊กอีกเปิดบอกโจ๊กอีกมันบอกพอ
กินลายแล้วนะ
มันร้อน อ่ะพี่จ้ะ
เย้มันร้อนเอาออกมามันจะได้เย็น
<laughs>
มันร้อนตรงไหนวะ
อืม
อันนี้อร่อยไหมยายทำ
หมดไม่เอา อืมอร่อย
น้องยังไม่กินใช่ไหม
ยัง ไปอาบน้ำกันอยู่ พอดีเลย อร่อยไหม โอ้ยเดี๋ยว อืมอร่อยอยู่แล้วฝีมือแม่อะ
ไม่รู้
แม่ปรุง
เออ เข้าก่อนหนู
มันเป็นไม้หน่อไม้แหนงเนาะมันเป็นแบบอันเล็ก
อร่อยนะแม่แบบเนี้ย
ๆอืม
มันเป็นกิ่งไงเป็นกิ่งหน่อไม้อะ
มันกรอบ
ข้างหลังบ้านเราข้างหลังน้ำออกเยอะเลย
ๆก็ยังไงแม่เอามาหรือเปล่า
แม่นู่นสวนฝั่งนู้นก็ออกเพียบเลย
ฮะ
อืม
แล้วอ้าว
โอ้ยถ้าเดินไปเลาะดีๆได้ แกง50หม้อนู่น
เจ้า มันปานนั่นเลย
<laughs> เอาพูดไปงั้นแหละหยอกหยอก พูดให้เจ้าเดินไปดูไงอยู่ข้างๆนั่นน่ะ ได้เป็นหม้อโน่นถ้าเก็บจริงๆอ่ะแกงได้อีกเป็นหม้อ แต่ผักขะแยงเนี่ยน่ะที่เจ้าปลูกนั่นน่ะ มันเริ่มเหี่ยวแล้วล้างน้ำตากแดดไว้ ตากแดดไว้ ให้มันแห้งแล้วก็ใส่ถุงไว้แช่เย็นไว้ เออพอจะกินเนี่ยเราก็เอามาแกงใส่ได้เลย มันไม่เสียนะเนี่ยถ้าปล่อยไว้ตรงพื้นแบบนั้นมันแห้งตรงพื้นแล้วมันกินไม่ได้นะมันติดดินนั่นน่ะของเจ้านั่นน่ะ
อ๋อ
เออล้าง เด็ดแล้วก็ล้างน้ำมาเลย
ก็คิดว่าเดี๋ยวเผื่อมันได้น้ำอีกมันก็จะได้
มันไม่
เกิด
มันเลยหน้าไปแล้วมันแก่แล้วมันไม่เกิดแล้ว ตัดเอาแต่ใบมันอะรากมันก็เก็บไว้นั่นแหละ อืม
อืม อืม เอ๊ะเอ๊ะ กินแล้วต้องดึงใย ถ้ามันโดนใยอ่ะยังโดนไหม
กินเป็นไง
เออ ไม่เอามันติดย้อยตรงนี้
มีเบิดละเจ้าครับ ใหญ่เอ้ย ย้อยเอ้ย
เอ้า เห็นไหมเห็นไหม
อืม
อืม
อืม เรากินเข้าไปให้หมดยังไม่ติด
ดึงเข้าไปใช่ไหมดึงเข้าไปฮะ
เออ
ทำไม
งั้นแม่บอกอิ่มนะ
ใช่พ่อก็ได้ยินแบบนั้นเมื่อกี้นี่
ไม่อิ่ม
แม่อิ่มแล้วแล้วก็หนูกินคนเดียวนะ
อืม
แต่ตั้งแต่นั่งดูเนี่ยยังแม่มึงยังไม่ลุกไปไหนเลยเนี่ย
ไอ้ลูกกินคนเดียวเดี๋ยวเหงา
<laughs> เหรอ ก็นั่งอยู่หันแหละนั่งกินอยู่หันแหละ
อืม
กูเห็น <laughs> ถ่ายปิดคลิปถ่ายอิ่มนี่กูเห็นอิ่มยักเตือน เอารอแล้วรออีกนี่ ก็ไม่ได้อยากขัดขวางความสุขเนาะเวลากินมีความสุขแล้วก็เอากินไป
อืมเหงา
เอาที่สบาย อร่อยจังแซ่บจริง
<laughs> จริงนะ ถ้าเป็นแกงหยวกกล้วยน่ะ เท่าไหร่เท่ากันอ่ะ
เจ้าก็เอามาทำสิ กล้วยอยู่มีเต็มบ้าน แหนมอย่าพูดแบบนั้น
<laughs> ลูก สนานเมื่อคืนทำแกงไอ้นั่นน่ะ อะไรนะทำเนี่ยเหมือนจอผักกาดอะ
อืม
แต่เปลี่ยนผักเปลี่ยนผักเปลี่ยนเนื้อ
อืม อืม
คนละแบบกันทีนี้ ลูกบอกจะเอาเนื้อเป็นล้างแล้วไปต้มใหม่ ดูดิ
มันอร่อย
ให้ยายทำ
อร่อยจริง
หนูว่าแม่ทำแบบ อาหารแบบพวกแบบ ผัดผัดต้มต้มอะไรแบบเนี้ย
ประเภทผักไอ้ประเภทผัดเออประเภทผัด
เออ
ได้ผัด
แต่ออมออมอะไรเนี่ยอย่าทำ
เออ เป็นประเภทแกงประเภทอ่อมเพราะนี่แม่ทำไม่เป็นก็ยังบอกอยู่เป็นครั้งแรกที่ได้กินให้แม่สุดยอดแหละเมื่อคืนเนี้ย
อร่อยมากหนูจ
<laughs>
นแบบอร่อยแบบ
เออเออไม่ต้องพูดเยอะพ่อรู้ว่าอร่อย พอแล้วลูกแค่นี้แม่ก็ไม่มีที่จะยืนแล้วลูกเฮ้ย
จน แบบหนูต้องได้ไปทอดไข่มากินอ่ะ
ให้กำลัง
จริงๆหนูชอบกินเนื้อนะ
เออ
แต่ว่าวันนั้นอะมันมีเนื้อ
<laughs>
แบบเยอะมาก
เออ
หนูไปไม่ไหวหนูก็เลยต้องได้ไปทอดไข่
<laughs> หนูรู้ไหม พ่อก็กินอยุวันนั้นนะกินครับ
แล้ว
แต่พ่อก็ไม่ได้พูดอะไรดีแล้วแหละเราถือว่าเปิดอกคุยกัน
ทีเนี้ย
เพราะว่าถ้า
แล้วเขาบอกว่าเขามั่นใจด้วยนะ
ไม่บอกเดี๋ยวแม่ก็จะไม่รู้ เออ
เขามั่นใจด้วยว่าเขาบอกว่าเธอกินหมด
เออ จะได้ไม่เขาจะได้ปรับปรุงเออวันนี้ใช่ไม่ใช่ อันนี้เราติเพื่อก่อนนะไม่ได้ติให้แบบรู้สึกเสียใจนะ เข้าใจไหม เออ
เออรู้เจ้าของก็ยังรู้ไงว่ามันไม่ใช่
แล้วหนูถาม
<laughs>
หนูกินคำแรกใช่ไหมหนูถามแม่ทำได้ชิมไหม ทำชิมแค่ตอนร้อน
แต่ว่ามันอร่อยนะ
นั่นก็ยกหม้อมาตั้งกินตรงนี้
เออ เป็นไงล่ะ ความจริงได้ปรากฏ
แล้วหนูต้องได้
มันเป็นครั้งแรกอืม
เอาเนื้อใช่ไหม
อืม
มาดูดน้ำมันออกแล้วหนูก็คายทิ้งแล้วหนูก็กินแต่เนื้อ
<laughs>
เออจริง
เหรอ
จริง
โอ้
พี่ปูกับพี่เอิญขำใหญ่เลยเอาขำทำไมหนูบอกให้ทำเขาก็ทำนะ
<laughs> เออ
เออมันรสชาติมันต่างกันจากที่ว่าเราเป็นผัก
เอาแล้วตอนนี้อิ่มยังนี่14-15 นาทีแล้ว
อ้าวแล้วอ้าวโอเคโอเคโอเคงั้นก็
เออ อ่ะ
เดี๋ยวอีกคำนึงเดี๋ยวอิ่มแล้ว
เออโอเค อืมนะ
ไม่อิ่มจริงยัง ปิดก่อนก็ได้แล้วค่อยกินต่อ
เขา เขาเขาอิ่มจริงแล้วเขาอิ่มจริงแล้ว
เออ งั้นแหนมกับแม่ก็ปิดคลิปก่อนเลยแล้วกันพ่ออยู่เป็นแอดมินให้ตรงนี้
<laughs> โอเคค่ะ
คลิปนี้ก็คุยกันเฮียปาร์ตี้วงกินข้าวนะครับ สองหนุ่มนั่นน่ะไปอาบน้ำยังไม่
อ่า
สองหนุ่มหนูก็เรียกเรา
มาเลย
สอง
<laughs> สองหนุ่มพี่บูกับพี่ตาลไปอาบน้ำ
ใช่
ส่วนผมอิ่มนะไม่ได้กินนะ อันนี้แหนมก็มากินกับแม่เป็นเพื่อนกันก็ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจเนาะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อร่อยจริงนะ
<laughs>
อร่อยอร่อย